ตามรายงานล่าสุดครับมีการระบุออกมาครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังวางแผนจริงจังเพื่อเซ็นสัญญากับจามาลโมเซล่าแข้งตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับสำหรับโมเซล่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเช่นเดียวกับหลายๆทีมในยุโรปหลังจากที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักแล้วก็ทำผลงานได้แบบโดดเด่นกับบาเยิร์นในตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับล่าสุดครับเดอะการ์เดียนสื่อในอังกฤษมีการระบุออกมากับว่าซิตี้เพิ่มระดับความสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็วางแผนแบบจริงจังในการคว้าตัวแข้งรายนี้มาร่วมทีมให้ได้พร้อมกับมีการวางตัวเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับสำหรับแข้งวัย 21 ปีรายนี้ไม่สามารถพาทีมป้องกันแชมป์ในศึกฟุตบอลลีกเยอรมันในช่วงฤดูกาลนี้ได้นะครับแต่ในเวทียุโรปก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับนอกจากซิตี้แล้วยังมีเชลซีอีกทีมนะครับที่กำลังให้ความสนใจแล้วก็จับตาดูสถานการณ์ของโมเซล่าด้วยเช่นกันแต่ด้วยข้อจำกัดทางด้านการเงินการทุ่มทุนของทางเชลซีเนี่ยอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากกว่าทางซิตี้นั่นเองนะครับในการคว้าตัวนักเตะรายนี้อีกกระแสหนึ่งครับที่รายงานค่อนข้างแตกต่างจากกระแสของเดอะการ์เดียนครับตามรายงานจากสกายปอร์ตเยอรมันครับมีการระบุออกมาครับว่าบาเยิร์นมิวนิกชัดเจนครับไม่มีความต้องการปล่อยตัวจามาลโมเซล่าออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างใดนะครับมีรายงานเกี่ยวกับอนาคตของเด็กคนนี้ออกมาแบบต่อเนื่องนะครับหลังจากที่หลายๆสื่อระบุออกมาครับว่าบาเยิร์นมีปัญหาในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะรายนี้แล้วก็มีแนวโน้มรับฟังข้อเสนอในช่วงหลังจากจบซีซั่นครับรับฟังข้อเสนอหมายถึงเรื่องของข้อเสนอที่ยื่นซื้อนะครับแต่รายงานเพิ่มเติมครับมีการระบุว่าบอร์ดบริหารของบาเยิร์นมิวนิกแสดงท่าทีชัดเจนในการมีความต้องการเก็บนักเตะรายนี้เอาไว้อยู่กับทีมต่อไปแล้วก็จะไม่มีการเจรจากับทีมต่างๆเพราะว่าสโมสรมีแผนงานระยะยาวร่วมกันกับเด็กคนนี้นั่นเองแม้ว่ามีหลายทีมให้ความสนใจครับอย่างเช่นซิตี้อย่างที่บอกกันไปแต่ทางบาเยิร์นมิวนิกก็พร้อมที่จะทำทุกวิถีทางนะครับในการต่อสัญญาแล้วก็รั้งให้นักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปอีกแบบระยะยาวนะครับดังนั้นมันขึ้นอยู่กับโมเซล่าครับจะมีการตอบรับข้อเสนอของบาเยิร์นเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ไหมหรือนักเตะจะมีการออกไปหาความท้าทายอะไรใหม่ๆเส้นทางใหม่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ต้องรอติดตามกันในเรื่องดังกล่าวในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทางฝั่งของเชลซีครับเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่กำลังพิจารณาในการหาโอกาสคว้าตัวเปาโล ดิบาล่ากองหน้าชาวอาร์เจนตินาที่อนาคตกับต้นสังกัดโรม่ายังไม่ชัดเจนนะครับทั้งฝั่งนักข่าวของอิตาลีอย่างโรดี้การาตินะครับมีการวิเคราะห์ออกมาครับว่าเชลซีสโมสรดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังรวบรวมข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการคว้าตัวดิบาล่าแล้วก็เงื่อนไขการปล่อยตัวนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับตามรายงานเพิ่มเติมจากการาติระบุว่าเชลซี กำลังสอบถามเรื่องของค่าฉีกสัญญาของดิบาล่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เช่นเดียวกันกับบาร์เซโลนาสโมสรดังจากลีกสเปนที่อยากได้ศูนย์หน้ารายนี้เข้ามาเป็นตัวหลักคนใหม่เช่นกัน ปัจจุบันครับดิบาล่ามีสัญญากับทางโรม่าจนถึงปี 2025 แล้วก็กองหน้าวัย 30 ปีรายนี้ยังคงรอเรื่องของสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัด แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ทุกทางที่จะอยู่แล้วก็ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างที่แจ้งกันออกมา โดยก่อนหน้านี้ครับข้อมูลจากโรมาโนมีการระบุว่าเงื่อนไขค่าสัญญาของดิบาล่าจะกลับมาอีกครั้งในระหว่างวันที่ 1 จนถึง 31 กรกฎาคมครับที่ตัวเลข 12 ล้านยูโร หากมีข้อเสนอจากสโมสรในลีกอิตาลีทางโรม่าจะเป็นผู้ตัดสินใจนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นข้อเสนอจากทีมจากต่างแดนหรือไม่ใช่ลีกอิตาลีเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางนักเตะล้วนๆนะครับทั้งฝั่งของเบนจามินเซสโก้ครับตามรายงานล่าสุดก็คือเบนจามินเซสโก้ศูนย์หน้าของอาร์บีไลป์ซิกกลายมาเป็นหนึ่งในเป้าหมายในการเสริมแนวรุกของอาร์เซนอลสำหรับในช่วงซัมเมอร์นี้ไปแล้วนะครับอาร์เซนอลมีการวางแผนเกี่ยวกับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์เอาไว้แล้ว หลังจากที่เรื่องของเส้นทาง UCL เนี่ยไปไม่รอดนะครับทั้งฝั่งของมิเกล อาร์เตต้าต้องการตัวจบสกอร์เพิ่มเติมอีกในช่วงฤดูกาลหน้า ซึ่งในรายของเซสโก้ก็กลายมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจในเวลานี้นะครับแต่ว่าทางอาร์เซนอลต้องเจอกับคู่แข่งในการคว้าตัวเซสโก้เหมือนกัน เนื่องจากเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจนักเตะรายนี้มาก่อนหน้านั้น ตัวแทนของทางเซสโก้เคยเข้ามาชมเกมที่เชลซีแล้วก็แมนยูลงสนามในช่วงฤดูกาลนี้มาแล้วนะฮะและก็ตัวของนักเตะเพิ่งย้ายจากซาลซ์บวร์กมาอยู่กับไลป์ซิกสโมสรในเครือเดียวกันในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งทางไลป์ซิกเองก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้นักเตะรายนี้ย้ายออกจากทีมได้ ถ้าเกิดได้ในเรื่องของเม็ดเงินตามที่ระบุกันเอาไว้เซสโก้มีค่าสัญญาอยู่ที่ 50 ล้านยูโรครับซึ่งจะมีผลในช่วงซัมเมอร์นั่นเองเซสโก้ถือว่าเป็นศูนย์หน้าอายุน้อยอนาคตไกลนะครับในช่วงฤดูกาลนี้ทุกรายการเจ้าตัวกดไป 13 ประตู จุดเด่นก็คือมีรูปร่างสูงใหญ่ แล้วก็มีความเร็ว แล้วก็มีการเอาไปเปรียบเทียบกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ด้วยนะครับเส้นทางอาจจะคล้ายๆกันก็ได้ ส่วนในเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยเนี่ยก็น่าจะถูกกว่าตัวเลือกอื่นๆที่อาร์เซนอลเคยสนใจครับพวกทางอีวานโทนี่เกียวเคเลสอะไรประมาณนั้นนะครับทั้งฝั่งของแซดนาบรีนะครับตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์มีการรายงานออกมาครับว่าสเปอร์เตรียมที่จะพิจารณาอย่างจริงจังในการไล่ล่าคว้าตัวแซดนาบรีตัวรุกของบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับสำหรับอนาคตของแข้งวัย 28 ปีรายนี้อยู่ในความไม่แน่นอนนะครับโดยมีรายงานว่าเจ้าตัวอาจจะต้องย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกหากยูเรียนนาเกลมันกลับมาคุมทัพอีกครั้ง เนื่องจากนาเกลมันไม่ได้ชื่นชอบนาบรี มากนักนั่นเอง จากรายงานดังกล่าวครับมีการระบุเพิ่มเติมว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์แสดงความสนใจอย่างจริงจังในการล่าตัวนาบรีมาร่วมทีมเพื่อเข้ามาเสริมแนวรุกเพิ่มเติมให้มันดียิ่งขึ้นหลังจากที่พวกเขาเสียแฮร์รี่เคนไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาขณะที่ทางฝั่งของอาร์เซนอลก็มีความสนใจในตัวของแนวรุกรายนี้เหมือนกันมาก่อนหน้านั้นครับปัจจุบันนาบี้มีสัญญาจนถึงปี 2026 โดยซีซั่นนี้ลงสนามไปแล้ว 17 เกมเท่านั้นครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บโดยรวมเจ้าตัวลงสนามให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปทั้งหมด 235 เกมทำไป 86 ประตูแล้วก็ 52 แอสซิสต์นะครับปิดท้ายครับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลมีหวังในการคว้าตัวซูดาคอฟนะครับนักเตะของชัคตาโดเนตที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับจอร์จี้ซูดาคอฟนะครับมีโอกาสย้ายออกจากชัคตาโดเนตอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางความสนใจของอาร์เซนอลเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับโดยที่มีการระบุว่าตัวแทนของชัคตาโดเนตอยู่ที่ลอนดอนแล้วในช่วงสัปดาห์นี้เพื่อหารือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของนักเตะรายนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดทาง CEO ของทางชัคตาก็ยืนยันว่านักเตะรายนี้สามารถย้ายออกจากทีมได้อย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นะครับถ้าเกิดมีมูลค่ายื่นเข้ามาแล้วก็เหมาะสมนะครับเชื่อกันได้ว่าซูดาคอฟอาจจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านปอนด์ได้นะครับในช่วงซัมเมอร์ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าทางทีมปลายทางที่สนใจเนี่ยทีมไหนจะกล้ายื่นเข้ามานะครับ